สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ดอยผาตั้ง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนดอยผาตั้งนะครับ หมู่บ้านที่เรามองเห็นอยู่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบ้านผาตั้งนะครับ บนดอยผาตั้งก็จะแบ่งเขตระหว่างไทยกับลาวนะครับ ฝั่งที่เรามองนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ตรงนี้เราอยู่บนสันเขานะครับ ระหว่างไทยกับลาวนะครับ ตรงนี้จะมีจุดชมวิวที่สวยงามหลายจุดนะครับ ทางด้านขวามือของเราฝั่งนี้นะครับ จะเป็นด้านฝั่งไทยนะครับ ส่วนที่เรามองเห็นอยู่ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงที่ไหลอยู่ในฝั่งลาวนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ หลายจุดนะครับ บนดอยผาตั้งนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เรามาช่วงกลางวันก็ยังดีนะครับบรรยากาศ นี่เรามองเห็นวิวทางฝั่งลาวนะครับ นี้และทั้งหมดนี้ก็คือที่ดอยผาตั้งนะครับ